ตึงนะ
เอาจริงนะเอาจริงนะคือถ้ามึงอยากให้กูเป็นโค้ชจริงๆอ่ะมันต้องแบบมึงต้องพูดดีๆกับกูหน่อยเหมือนที่พี่เคยเดินร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับอายุน้องรักอ่ะ
ฮะ
เออฮะอะไรนะ
สภาพมึงอะราม
อายุวันโน
<laughs>
สุขังวะ
พี่หลามพี่หลามอยู่ปะเนี่ยขอกำลังใจหน่อยพี่ผม1-1กับบาวันเนี่ยพี่
กำลังใจอะไรยี
อืม
ผมไม่ต้องมีกำลังใจอะไรหรอกกำลังไข่กูนี่
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม K2J นะครับผมได้ท้าBAR1 1-1เนี่ยคือผมท้าไปนานนะครับอันนี้คินเพิ่งว่างนะครับแบบจริงจังเลยครับอันนี้แบบจริงจังเลยผมแบบอยากลองไงว่าผมจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวผมเปิดหูแป๊บนึงฮัลโหลพี่ฟุก
ฮะ
เนี่ยผมนัดBAR1มา1-1เนี่ยพี่กดได้ผมแบบนัดไปหลายวันละแบบนัดแบบจริงจังเลยแบบผมอยากลองไงว่าผมจะสู้ได้ไหม
ใครบาวันอะนะ
บาวันใช่ใช่
อืม
เอาแล้วผมตีให้พี่ดูในดิสนะ
แล้วไม่เข้าดิสมา
คินบอกคินไม่ว่าง คินไม่เข้าน่าจะเล่นตึงเครียดด้วยอ่ะ
ไม่ว่างด้วยแต่เล่นตึงด้วย
ใช่ใช่
เอาจริงด้วย
น่าจะจริง
อืม
พี่หลามพี่หลามอยู่ปะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่
พี่หลามขอกำลังใจหน่อยพี่ผม1-1กับบาวันเนี่ยพี่
น้อง กำลังใจอะไรยี
อืม
ผมไม่ต้องมีกำลังใจอะไรหรอกกำลังไข่กูนี่ ฮะ
เอาแล้วพี่อาบน้ำไหมเนี่ยพี่กำลังไข่เลยพี่เนี่ยพี่อาบน้ำไป
อะไรมึงเจอใครเนี่ยฝั่งตรงข้าม
บาวันพี่
ชิวๆน้อง มึงได้ skill ที่พี่ฝึกทักษะเองไปไม่ใช่หรอ
เออการดูการแบบตั้งไอ้เงี้ยเนาะพี่รามเนาะ
อ่ะมันแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่อ่ะใช่ไหม
ดูดิ เออแต่แบบจังหวะแบบไม่คมเท่าพี่รามนะผมว่า
ใช่ถูกโอ้โห
อืม
อุ้ยเอ้า
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่นะฝั่งตรงข้ามยิงเข้าหัวไม่ฝั่งตรงข้ามยิงเข้าหัวไม่น็อก
เห็นปะอะไรแดงๆอ่าเหรอ
ใช่
ทำไมไม่เข้าหัวอ่ะเอ้ย
เหมือน เหมือน
บาวัน
ทำไมไม่เข้า
ที่พี่รามยิงใช่ปะ
ยิงเข้าหัวไม่น็อกนะใช่เหมือนพี่ยิงอะเมื่อกี้ที่พี่ยิงไปอะ กับน้องน้องแบบน้องพี่เองอะ
เออ
ไม่เท่าไหร่
เอาพี่รามแล้ววิธีวางเป้าวัดองศาทำไงพี่
อะไรนะ
แล้ววิธีวางเป้าวัดองศาพี่
อย่างนี้นะถ้าเป็นกูกระโดดปากขวาไปกระโดดปากขวายาวๆเลยเนี่ยตายมึงอะตาย
โอเคพี่
กูบอกให้กระโดดปากขวายาวๆมึงฟังกูดิ
เออ ใช่ป่ะพี่ราม
โอเคพี่ โอเค
เนี่ยแพ้ไม่ต้องพูดให้มันฟังหรอกเนี่ยแพ้มึงเชื่อกูไหม ยังไงแพ้
ใครแพ้พี่
ตายโง่
ใครแพ้พี่
เยโก้ตายโง่
ดูดิ
ตายโง่เล่นโง่แบบเนี้ยตาย
ถ้าเป็นพี่รามนี่ตายตั้งแต่วงยังไม่บีบ
พี่ยิงตั้งแต่เอาง่ายๆนะมันมีเท่าไหร่นะ 5 นาทีพี่ยิง5 วิ
น่ะ ใช่
พี่รามเอ้ยผมจะตายวงพี่รามพูดไม่หยุดเลยพี่เอฟเขาตึงเครียดเนี่ย
ก็มึงโง่กูบอกให้มึงฟังกูยิงตาม
ดูดิ
เอ้า
กู ไม่กูบอกเนี่ยตอนนี้ออกซ้ายไปเลยออกซ้ายยาวออกซ้ายยาวไอ้โก้ออก
พันยาก่อนดิพี่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ตายไม่ออกแต่วิที่กูบอกตาย
ไม่ฟังโค้ชรามเลยโอ้
โอเค ขอโทษพี่ราม
ไม่ฟังเลยอ่ะโง่กูบอกเลยตายยังไงแพ้ครับเกมเนี้ย
ไปอยู่แล้วเพราะว่าพี่รามบอกอะไรไม่ฟังเลย
พนันเลย 5,000
รามมึงเงียบปากนะกูเริ่มเหม็นละ
ถูก ไอสัตว์วุฒ
อ๋อลืม
โอ้ยเป้าไม่หาหรอกวะ
ดูดิ ดูดิพี่ราม
จับมันลำพังมันยังจับไม่มั่นเลยพี่ราม
มันหมุนมั่วนะอันนี้หมุนมั่วนะเวลาพี่หมุนน่ะ
มึงมั่วมึงว่าสะบัดยิงสะบัดยิงไม่ได้
ไม่ ดูอะไรเลยอ่ะไม่ได้เก่งนะ
ดูดิ
เอาหน่อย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 โก้เอาหน่อยโอ้ตายตายตายโหง
เป็น
เฮโก้มึงจะแอคเพื่ออะไรยิงไม่โดนนี่
งง
ตาย ยังไงก็ตาย
ถ้าเป็นพี่รามนี่แตกแล้วนะเมื่อกี้
แตกตั้งแต่5 วิ
ถูก
ไม่ใช่พี่ไม่ได้แตกนะมันแตก
<chuckles> ถูก
โอ้ย
อะ
ตาย
แม่ดูดิ
โอ้ตายวงพี่รามพี่พูดไม่หยุดเลยอ่ะเขาตึงเครียดเนี่ย
อ่ะ
ไม่มึงฟังกูนะโง่ชิบหาย
อุตส่าห์ผม ส่งสารท้าลบกว่าจะติดต่อได้เนี่ยพี่
ก็กูบอกให้มึงอะเล่นดีๆมันมึงฟังกูก็จบแล้วเกมอะ
มันไม่ฟังอ่ะมันไม่ฟังอ่ะ
มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากเลยนะเอาจริงๆนะเจอกับ BAR1 อะไรเนี่ย
ใช่ปะ
ไม่
เออ
เมื่อกี้พี่ดูเชิงเขาเป็นไงพี่เชิงเขาเล่นแบบไหนพี่
ได้ยาก กูดูเชิงแล้วกูบอกให้มึงออกซ้ายในวิที่กูบอกให้มึงออกมึงก็ไม่ฟังกู
มันมัวแต่พันยา
ขอโทษพี่
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะตายซะยังไงก็ตายมึงจะเลือกพันยาจนมึงยิงไม่ได้หรือมึงจะเลือกยิงก่อนแล้วมึงค่อยมาพันยา
ขอโทษ
เออ
โอ้
นั่นดิเห็นไหม
มึงฟังกูดิ
อุ้ย ขอโทษพี่ขอโทษ
เล่นไม่เป็นก็ไม่ฟังอ่ะกูงง ออกไปมึงเจอเลยยิงได้เลย มึงฟังกูมันจะออกมาว่างๆโล่งๆเลยโล่งๆมึงต้องยิงให้ได้จังหวะนั้น โง่ยิงไม่ได้ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเป็นพี่นะยิงตายไปละ
อุ้ยทำไมไม่เข้าหัวพี่รามพันยาก่อนมาพี่จังหวะนี้
ไม่ต้องพันไม่ต้องพันมึงใส่เลย
ฟังพี่รามดิ
ฟังกูฟังกู เหมือนที่พี่เคยเดินร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับอายุน้องรักอ่ะ
นะ
เออฮะ อะไรนะ
สภาพมึงอะราม
อายุวันโน
<laughs>
สุขัง
<laughs>
เอามันโก้เอามันกูไม่ตลกไอ้สาวกูซีเรียส
คือกูเห็นไอ้ก็มันยิงไม่ได้เลยอ่ะ
เออวันนี้ไม่ได้นะ
เออ
วันนี้ต้องคัดใหม่นะเดี๋ยวนี้ต้องคัดใหม่นะ
อย่างงี้ ไม่กูจะเตะไอ้โก้ออกแล้วเพราะกูไปลองแทนเหมือนกัน
เออ เอออย่างนี้ก็ต้อง
กูจะเตะไอ้โก้ออกรับพี่รามเข้ามาดีกว่าว่ะ
เนี่ย ถูกอย่างนี้ต้องคัดใหม่เดี๋ยวกูคัดเอง
เออ
นรกแบบเนี้ยน่ะ
เนี่ย
พี่หลามพูดไม่หยุดเลยว่ะโอ้ผมไม่มีสมาธิในการเล่นเลยเนี่ย
ไอ้โก้ ไม่มึงฟังกูนะ โง่หลายก็ตายซะนะเออโง่หลายก็ตายซะ
เอ้าโทษพี่รามเฉย
กูเครียดแล้วว่ะกูเห็นการเล่นแล้วกูเครียดว่ะพี่ราม
มึงไม่ต้องโทษกูหรอก กูปวดหัวแทนเลยปวดหัวเลยแบบไม่เหมือนมาดูไก่ตีกันในเล้า
เออ
แล้วพี่หลามไม่จับทิศทางให้เขาล่ะไม่จับทิศทางให้ผมอ่ะว่าเขาเล่นยังไงพี่ไม่บอกผมเลยอ่ะ
อ่ะตอนเนี้ย ก็ ไม่เหล็กกูบอกมันแล้วนะกูว่ากูพูดมันไปแล้วนะ
พูดไม่เคย
อืม
มันไม่ฟังกูเลยนะ เออ กูบอกให้มึงอะฟังกูถ้ามึงอยากชนะฝั่งตรงข้ามจริงๆอะมึงฟังกู
น่าเบื่อน่าเบื่อ
ขอโทษพี่
ดิ
ขอโทษพี่
มึงชนะได้ไม่ยากกูบอกแค่นี้แหละ
ใช่เหรอพี่
มึงออกซ้ายไปออกซ้ายไปออกซ้ายไปเรียบทางด่วนไม่ต้องตายวอมึงฟังกูดิโง่ตายจังหวะช้าจังหวะช้ากว่า จังหวะช้ากูบอกแค่นี้แหละ
ใช่เหรอพี่
ช้า ออกช้ามาก พลาดกูบอกแค่นี้แหละโง่โง่หลายก็ตายแล้วนะ นะกูขอละ
โอ้ยพี่รามผมไม่มีสมาธิในการยิงเลยเนี่ยอุ้ย โอ้พี่รามพี่ไม่บอกผมอ่ะมาเข้ามาทางนี้พี่ไม่จัดทางให้ผมเลยวะ
เอาจะโทษพี่รามทำไมอ่ะ
ไม่เหล็กกูบอกให้มันออกซ้ายไปเลยกูบอกให้มันออกซ้ายไม่ต้องตั้งไอวอลไปเลยมึงฟังกูนะไอ้โก้
กูเครียดละ
มึงยังตีเสมอได้ถ้ามึงฟัง
ครับพี่
เออ
กูมึงยังตีตื้นมันได้
โอเคพี่โอเคได้ยังไงพี่ยังไงเนี่ย
มึงฟังกูมึงไม่ต้องตั้งไอวอลตั้งไอวอลไม่ต้องตั้งหน้าหลังมึงตั้งมึงแค่วิ่งไปให้ไวที่สุดวิ่งไปดักก่อนมันมึงเข้าใจไหม
โอเคพี่โอเคพี่
วิ่งออกซ้ายไปตรงนี้ออกไม่ได้ฟังกูออกซ้ายไป
โอเคพี่โอเค
มึงเชื่อใจกูแล้วมึงจะชนะมึงยังจะตีตื้นได้
โอเคพี่ ได้พี่ได้
ออกไปเลยไม่ต้องตั้งไอวอลหน้าหลังไปให้ไวที่สุดแล้วไปตั้งไอวอลหลังจากถัดบ้านนี้ไปแล้วจะเจอมัน น่ะเห็นไหมมึงยิงไม่โดนเองอ่ะ
ขอโทษพี่ก็มันก็เขาตั้งไอ้วอพอดีอ่ะ
ยิงให้มันคมกว่านี้หน่อยยิงให้มันคมกว่านี้หน่อยฟังอ่ะ
โอเคพี่
ดูดิดูมันเล่นดิอ่ะดูมันเล่นดิ
เจอแน่ยังไงก็เจอเนี่ย
น่ะ
จังหวะกระโดดมึงเห็นช่องแคบมะละกาใช่ไหมมึงดักรอได้เลย กูไม่ได้สอน นะแต่มันก็มีเชิงนิดนึงอ่ะเนี่ย
นี่เป็นไงพี่ราม
ก็
เว้ยแม่งโค้ดว่ะไอ้ลาแม่งเป็นโค้ดว่ะ
เออ
โคตรตึงอ่ะ
ไอ้ลาแม่งโคตรเอาว่ะ
เออ
เออ
เอา
เออ
ไอ้ไม่ไอ้โก้ชนะก็ชมมันหน่อยมึงไม่ต้องชมกูหรอกกูไม่เอานะ
เออ อ๋อ
โอเคพี่โอเค
ให้โก้ไปให้โก้ไป
แต่ที่เห็นก็มันเป็นเพราะพี่รามหมดเลยนะ
ใช่ใช่
น่า โอ้โหไอ้ฟุกมึงให้มันได้หน้าบ้างให้มันได้หน้าบ้าง
เออ โอเคโอเคพี่ไม่
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นพี่ก็เคยเป็นอาจารย์หลายคนมาแต่ว่าแบบแค่
เอาแสดงว่าพวกเกมต่างประเทศพี่ไปเป็นโค้ชที่เขาได้แชมป์เพราะพี่เลยปะเนี่ย
แต่ไม่ใช่อินโดนะอินโดมันร้องพี่โปไม่ใช่อินโดนะ
<laughs> โอเคพี่
พี่ไม่ได้เป็นโค้ชอะไรอินโดนะเล่นกากนะไม่ไหวนะอันนั้นน่ะ
<chuckles>
เออไม่เอานะอย่าพูดนะ
<chuckles>
แต่วันตรงข้ามก็ไม่ถอยกูบอกแล้วมึงตีตื้นได้ไอ้โก้
เออ
โอเคพี่
โอ้กูไม่หยุดเลยกูก็บอกว่าตัวกูเหนื่อยโอ้พอ เนี่ย
<chuckles>
พวกต่อ
ไม่เท่ามันเท่าเห็นแล้วมันแบบดู มันปวดตาว่ะมันเล่นแล้วมันปวดตาว่ะ
น่ะดูเชิงดิดูเชิงดิ ใช่ใช่จริงจริงต้องแบบ
เออ
smoothie everything เลยนะ
สม มุติเออเหมือนต้องเหมือนพี่รามว่ะมัน
น่าเอ้ยหาตัวแทนได้ถูก
เออ
ใช่ใช่อันนี้
โอ้ย
จริงนะดูดิ
มีส่วนน่า เนี่ยเห็นปะถ้ากู
ดูมันดิดูมัน
พี่ราม
ไม่บอก
เล่นดิอะ
ไม่เป็นโค้ชให้ผมเลยวะพี่ผม
เป็นไง ก็
แต่ BAR1
จะตี
ไม่อ่ะ
ตอนนี้
ผมจะเสียหน้าพี่ราม
BAR1 เล่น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 ตึงนะ
ไม่ เอาจริงนะเอาจริงนะคือถ้ามึงอยากให้กูเป็นโค้ชจริงๆอ่ะมันต้องแบบมึงต้องพูดดีๆกับกูหน่อย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ที่มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆนะครับมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ234เกมนั่นเองนะครับผมสมัครยังไงง่ายๆเลยครับกดที่สมัครสมาชิกเลยครับผมกดแล้วทำไงต่อเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานเราเลยนะครับผมรหัสผ่านใส่ที่เราจำได้นะครับอีเมลให้ใส่อีเมลจริงของเรานะครับผมส่วนเบอร์โทรศัพท์นั้นให้ใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับเบอร์ที่เราใช้เลยนะครับผมให้ใส่เลขระบุยืนยันตรงนี้นะครับผมส่วนรู้จักเว็บนี้มาจากไหนให้เลือกมาจาก YouTube เลยนะครับผมแล้วกดยืนยันสมัครได้เลยพอเราสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินง่ายๆนะครับผมให้เรากดไปที่เติมเงินเลยครับผมแล้วเราเลือกนะครับ True Wallet นะครับต่อไปนะครับทำยังไงให้เราโอนไปที่เบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับแล้วเราเลือกชนิดที่จะเติมเป็นถุงเงินนะครับแล้วเราเลือกโปรโมชั่นแบบไม่รับโปรโมชั่นนะครับหลังจากเราได้เลขอ้างอิงแล้วนะครับผมเรากดเติมเงินไปเลยเติมเงินเรียบร้อยแล้วครับรอดูแป๊บนึงนะครับผมแล้วกดไปที่หน้าหลักเลยเอ้าเงินเข้าแล้วนะครับผมเงินเข้าไวมากเลยนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับผมนี่นะครับก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ที่จะมาแนะนำเกมปามีดนะครับผมเลือกเป็น1,000น้อยๆก่อน20 บาทก่อนละกันก็กดเล่นเลยนะครับปิดเสียงก่อนในเกมนะครับจะมีมีดให้5เล่มนะครับถ้าเราปาโดนแอปเปิลสีแดงนะครับจะได้ 10% ส่วนสีเหลืองจะได้ 20% นะครับเปอร์เซ็นต์คืออะไรเปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดข้างบนนะครับผมเนี่ยครับถ้าเราครบ 100%นี่ครับโบนัสแตกนะครับเราจะได้เงินนะครับนี่นะครับแล้วเราก็จะตายไงพี่ผมก็ตายพี่เราจะตายก็ต่อเมื่อเราปามีดโดนอันเดียวกันนะครับเราปามีดโดนกันเองอะไรเงี้ยเนี่ยครับเอ้ยไอ้เกมเนี่ยพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับเอ้าเล่นง่ายขนาดนี้เลยเหรอเอ้ยอย่างนี้ก็หาเงินสบายเลยครับเนี่ยครับก็ชิวอะคนดูดิมันเป็นเกมแห่งปีจริงๆครับเล่นแล้วได้เงินจริงๆครับแล้วคือเกมอะครับคนดูมันเล่นง่ายมากเลยนะครับแบบใครที่เล่นเก่งๆนี่แบบคือรวยเลยนะครับเนี่ยเอาตายเลยไปนะครับส่วนวิธีการถอนเงินก็ง่ายเลยนะครับให้เรากดคำว่าถอนเงินครับผมแล้วก็ระบุจำนวนเงินไปครับไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับผมก็กดทำรายการเลยที่ทำเรื่องถอนเงินสำเร็จนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมเงินเข้าแล้วนะครับจากตอนแรกที่พี่อยู่43สตางค์นะครับตอนนี้พี่มี543สตางค์แล้วนะครับคนดูเราไปชมคลิปต่อได้เลยครับ
พี่รามบอกบอกหน่อยดิ
ออกขวา วาไปเรื่อยๆออกขวาไปเรื่อยๆออกขวาไปเรื่อยๆ
พี่รามบอกหน่อยดิ
โอเคพี่
ออกขวาไปเรื่อยๆออกขวาไปเรื่อยๆกระโดดปาดซ้ายเจอแน่
ดูดิ ยังโดด ยังโดดยังโดดเหมือนลิงอยู่เลยอ่ะ
เนี่ยฮะ
เนี่ยไงก็ K2J ไงมันไม่ฟังพี่เลยว่ะ
ถูกเหมือนเล่นมาริโออ่ะเอาจริงๆนะ
อืม
กระโดดไปกระโดดมา มึงฟังกูมึงต้องจับจุดก่อนนะไอโก้ออกซ้ายเจอ
เนี่ยมันเจอจริงนั่นน่ะ
เออสวยตายซะ
น่ะ เมื่อกี้ยิงไม่โดนหัวอย่างใหญ่ยิงไม่โดน
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
เออ
กูเหนื่อยที่จะพูดแล้วว่ะ
มันเหนื่อยอยู่แล้วพี่ผมว่าพี่ไม่ต้องพูดดีกว่า
เอาจริงนะสอน คนแบบนี้สอนไม่ขึ้นสอนไม่จำเลย
สอง
ขอโทษพี่
เออ
แล้วผมต้องยิงแบบไหนอ่ะพี่รามโอ้
จริง
เจอมึงเจอแน่เจอแน่ เอาหน่อยโก้กูขอ
ไม่เป็นไรอะกดนั่งไม่ติดเลยอะ
สวย เจอ
โอ้พี่ราม
พี่ราม
กูเหนื่อยว่ะเหนื่อยไหมไอ้นับเหนื่อยไหม
พี่อะไรของพี่เนี่ย
เหนื่อยเห็นเล่นแล้วเหนื่อยเหนื่อยจริง
เหนื่อยนะ คือกูเหนื่อยแทนเลยถ้าเป็นกูอยู่ในจุดนั้นนะกูน่าจะสวนหัวสวนหัวสวน
โอ้พี่รามเอ้ย
น่าจะ7-0มั้ง
หัวหมด ใช่น่าจะ7-0เพราะว่าพี่แบบตึงไง
จริง
ถ้าพี่เข้าไปเองอ่ะแต่แบบมาดูโก้เล่นแล้วปวดตาว่ะ
เออ
โก้มึงเล่นดีๆดิกูรู้ว่าในจิตใจมึงอ่ะมันยังมีตัวเงินตัวทองอยู่
ฮะ
ฮะ
มึงงัดมันออกมาได้นะจระเข้จระเข้พูดผิดคล้ายๆกัน คล้ายๆกันจระเข้
รามเอ้ย
ในจิตใจมึงยังมีจระเข้อยู่มึงเอามันออกมาได้แล้วมึงต้องใช้ท่า
โอเคพี่ ได้พี่
ทะลวงฟาดหางด้วยฟาดหางจระเข้
โอเคพี่
มึงฟังกู เอาให้ได้เกมนี่แหละมันเป็นวันของมึงเว้ย
โอเคพี่ได้
มึงจะตีตื้น7-5มึงฟังกู
ใช่หรอ
ฝั่งตรงข้ามอาจจะได้ใจไปก่อนให้มันได้ใจไปเหมือนที่พี่เคยทำกับคนดูที่มันปากหมา
โอเคพี่ ใช่
ฮะ
มึงฟังกู
คนดูเอาหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
เอาหน้าอย่างเดียวมึงเอาไหนดิน้อง
ไม่เคยรู้จิตใจของพี่ศรรามเลย
เฮ้ย
ใช่ถูก
เฮ้ยพี่รามเขาเล่นแบบ
ด่าเลยพี่ศรราม
นั่น
ลิงอ้อมหลังเลยพี่ราม
ใช่ มันรู้ไงว่าประธานนี้มึงมา กูบอกแล้วกูเบิ่งเนตรจิตใจของมึงให้มึงเจอแน่
เนตรอะไรนะพี่
เนตรวงแหวน
<chuckles>
เนตรนารีเปล่า
เฮ้ย
วะ ไม่มีอะไรนะ
<chuckles> รามเอ้ย
ดูกากู
รามรามสอนมันทีดิ
ไม่อันนี้มันได้อยู่มันเชิงนี้ได้อยู่เชิงนี้เชิงตึงอยู่
อ๋อเชิงดีเชิงดีใช่ไหม
อุ้ยแต่โดดไปตึงๆแบบนี้มาวันไม่เห็นนะ
เออ
เนี่ยว่าแล้วโดดไปตรงๆก็มึงโดดไปตรงๆไงโก
แล้วเขายิงผมได้ไงอ่ะพี่ราม โอ้พี่รามไม่
้ โง่แท้
เอาง่ายๆไม่ต้องกินข้าวกินหญ้าดีกว่าไอ้โก้
โอ้โห
ถูกอันนี้ถูกส่วนหน้าบ้านกูหญ้าเต็มเลย
เออ <chuckles>
อ้าวก็โก้มึงจะกินอะไรเป็นอาหารล่ะมึงจะสวนได้ไหมนี่
กินข้าวพี่ได้โอเคเดี๋ยวผมจะสอนให้พี่ใช่พี่
อันจริงกูยังไม่ถอดใจนะกูยังไม่ถอดใจมึงนะ
อืม
กูยังไม่ถอดใจกูรู้มึงทำได้
มีลูกศิษย์แบบนี้พี่รามคิดไงวะ
ไม่ไหวนะถอดหมวกเถอะเอาหมวกไหมพี่เอาเองหมวกนั้นอ่ะ
เออ
หมวก X เหรอพี่
มันเหมาะกับพี่
หมวก X เหรอพี่
หมวดแอคหมวดแอคพี่ชอบไหมฮะหมวดเอหมวดเอฟ
บอกเอฟ <chuckles>
เอาหน่อยเถอะวะน้อง
โอเคพี่โอเคเดี๋ยว
เหนื่อยว่ะพี่ราม
อุตส่าห์อยู่สำนักพี่สอนรามเดี๋ยวจะเสียหน้าเนี่ยพี่
เห็นพี่รามเห็นแล้วเหนื่อยว่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อยฮะ
ฮะอะไรนะ
กินใครบอกกินใครสอนรามเหม็น
อะไรหลอนปะวะ
กูได้ยินอะไรเมื่อกี้ไอ้ใครพูด
ไม่ได้พูดนะ
เอาแล้วเขาอยู่ไหนวะพี่ราม เขาเล่นสเต็ปหมอนซ่อนผ้าอุ้ยปั๊บ
มันแอบมันรู้ไงว่า
เฮ้ยข้างหลังนั่น
นี่ไง ไอ้วอ
โดนมา ปึ๊บ
เจอ มึงยังทำได้โก้มึงยังทำได้ฟังกู
พี่รามผมเห็นแล้วผมหงุดหงิดว่ะ
กูหงุดหงิดเหมือนกันกูอยากลงไปในสนามเองอ่ะ
จริง
เนี่ย
เฮ้ย
กูรู้กูเชื่อใจมันโก้อ่ะ
โอเคพี่รามจัดไปพี่
คือเวลามันยิงอ่ะมันชอบสวนตอนสุดท้ายกูเป็นคนสอนมันให้มันเองอ่ะ
อ๋อ
ใช่จริง
มันเหมือนกูเวลาโดนน้ำปุ๊บกูจะเป็นแบบ
แบบอ่อยเหยื่อพี่เชิงประมาณนี้ปะ
ใช่ ปล่อยให้มันตายใจให้มันได้ใจไปอ่ะอันนี้คือการเล่นเกมที่แบบใช้สมองพวกที่มันใช้แต่กำลังอ่ะแพ้ทุกตัว ไม่มีใครเคยชนะกูได้โอเค thank you and you
โอเคพี่
เออ
เดี๋ยวกูมาแม่เรียก
อ้าว พี่สุนีเรียก
ปิดหูไปเลยพี่โค้ชนี่โอ้โค้ชไม่ได้เรื่องจริงเหรอวะเฮ้ยแต่พี่เขาก็บอกมาตรงนะ
แม่เรียก ตรงแต่บาวันเล่นตึงเกินไง
ระดับ โค้ชนี้เอ้ยโค้ชราม
บาวันเขาเล่นตึงเกินไง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโดนเฉย
อะไรวะน่ะ งงนะ
ได้อยู่ได้อยู่
สมัยเมื่อกี้งงนะกระสุน GPS นะ
ได้อยู่
ล็อกเลย
เขาจริงนะพี่ฟุ๊กเขาเล่นตึงจริงนะเนี่ย
เอาจริงดิ
แล้วผมโดนยิง 2-3 รอบแบบหาตัวไม่เจอเลย
เอาจริงดิตีตื้นดิตีตื้นดิ
จัดไปพี่จัดไป อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโดนเฉย
เออ
โอ้โห
ไม่ใช่ละ
อุ้ยโดนเฉยโดนได้ไงวะพี่เมื่อกี้ โอ้โคตรตึงเลย ตึงว่าพี่ฟุก
เล่นตึงเล่นตึงเกิน
โอ้โหตึงจริงสุดยอด
มาวันก็เหรอ
สุดยอดจริงๆ โอ้ โอ้ตึงเกินบาวันโคตรตึงอ่ะ
กูต้องเตะ K2J ออกว่ะ
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไม่ไหวละ
โอ้คนดูผมเพอ่ะโอ้ อะไรวะแต่เขาก็ตึงจริงนะครับคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับอย่าลืมไปติดตามBAR1ด้วยนะครับไปแล้วครับ
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดด่ากู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็ม10มึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก PS เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกคุยช็อตยิงผ่านสนามตัวกระจอกจะมาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play PS พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันก็จะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู PS กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกูเม็ดเดียวพ่อมึงแตกจนมันเป็นรูปืนขึ้นมากาด